สวัสดีครับผมวันนี้กลับมากับเกมหมาป่าอวกาศนะผมในแอป weplay นะครับ เอาละผมกลับมาอีกหนึ่งเกมนะครับผมสำหรับเกมหมาป่าอวกาศครับผมวันนี้เรามาห้องพลับบิดนะครับผมไม่ได้เล่นกับชาวแก๊งนะฮะ เป็น
ทำไมมันทะลุไปหลังห้อเหรอ
แก๊งพลับบิดนะครับผม แต่ก็มีคนที่ได้รู้จักก็เป็นชิโนบิที่อยู่สังกัดเดียวกันอยู่นะฮะ แล้วคนที่เจอบ่อยๆน่าจะเป็นแสงจันทร์ที่เหลือใครเป็นใครก็ไม่รู้นะ แสงจันทร์ไปนั่น ไปนู่นแล้ว9 8 7สละชีพเพื่อชาติ ใครโผล่มาแทงเลย โดดท่อแล้ว <laughs> ชิโนบิกับแสงจันทร์รออยู่อะชิโนบิเอาไง มีคนแทงแล้วคนแทงแล้ว
มากเลย
โอ้โหจบเร็วมาก
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อะไรวะ
คนดีไม่มาช่วยกันเฟสเลย
เฮ้ยเรากลัวอะ ก็เรากลัวเบอร์เจ็ดกับเบอร์สาม
เอ้ยไม่ได้อะไรทำภารกิจอยู่
โอ้โห
แสงจันทร์ไม่ได้ฆ่าอีกแล้ว
เรากลัวเบอร์เจ็ดกับเบอร์สามนั่นแหละน่ากลัวมาก
นี่มันฆาตกรรมหมกส่วนหลังบ้านนี่นะ
คนดีไม่ช่วยทำภารกิจกันบ้างเลย มันคือสุสานนะคุณนึง
แต่จันทร์ทำท่าต่อสายไฟอยู่ปุ๊บ จะยักแล้วก็ไป
ใช่ค่ะ ที่เป็นคนดีอะไม่ช่วยกันทำ quest เลย
โอเค เราจะไม่ซื้อหมาอะไรทั้งสิ้นนะ เน้นสุ่มเน้นสุ่ม เทพบุตรขนตางอนก็มี โอ้ ชื่อแปลกดี ซื้อเครื่องดื่มดาวน์โหลดข้อมูล quest ยากๆเพียบเลย ชิโนบิเป็นเปล่าเนี่ยชิโนบิเป็นเปล่า
เป็นคนดีครับตาคุณดาวตาคุณดาว
มันจะรีบไป เดี๋ยวก่อนดิโอ้โห
ตาคุณดาวกันครับ
ว่า ทำภารกิจ
โอ้ยจะกลัวทำไมคะเหลือชิ้นสุดท้ายจะถึงแล้วด้วยกบพูดเลย อืม
อยู่ห้องรับประทานอาหารค่ะ
ดีครับดีครับทำทีละ quest ครับทำทีละ quest แล้วก็ตัดทีละ quest ครับ
<laughs> เออตอนแรกอะเบอร์เหมือนมาทำยึกยักอะไรนะเหมือนจะโดดท่อนะ หรือเหมือนจะทำภารกิจแต่ก็ไม่ทำก็เดินไป อยู่ตรงห้องรับแขกกับพี่ไฟ
กำลังไปห้องหนังสือครับ
กำลังจะไปห้องรับประทานอาหารจ้า
อ้าวบังไปแล้วบังหลุด อ้าวบังหลุดซะแล้วบัง
บังเป็นแน่นอนเลย
เบอร์5คนดีครับ
เอาเบอร์5บ้างเหอะครับ
โอ้นอนดี
อ่ะโอเคครับ บังหายไปแล้วครับ ไปงดโหวต ปืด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 ผลโหวตเอกฉันท์บังฟาอิดผลโหวตคนหนึ่ง เบอร์7โหวต โอเค เห็นมีคนว่าจะต่อรูปภาพครับก็เลยรีบตัดคูลดาวน์ให้เขาต่อเสร็จครับ
เอา กำลังจะดาวน์โหลดข้อมูลอยู่ตรง ห้องสังเกตการณ์
กำลังสแกนบัตรครับ
กำลังจะไปห้องไฟฟ้า
อยู่ห้องไฟฟ้าครับหมุนวาล์วอยู่โครงการเควสแล้วปุ่ม
กำลังดูดขยะเลยยังไม่เสร็จเลยอะรอบสองเนี่ย
ดีนะ ที่ฉันดูขยะเสร็จก่อน ถ้าไม่เสร็จเราก็ไม่ดูอีกเลย
อยู่ห้องตรวจตาค่ะ
กำลังเดินไปห้องฉุกเฉิน เห็นเบอร์อะไรไม่รู้อะ ยืนอยู่
เบอร์3ไปทำไมห้องตรวจตาครับ
ห้องฉุกเฉินมันอยู่ตรงไหนครับ เบอร์4ครับห้องฉุกเฉินตรงไหนฮะ
ห้องฉุกเฉินอยู่ใกล้ตรงห้องรับแขกค่ะ
เบอร์สามไปทำไมห้องตรวจตาครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปห้องฉุกเฉินไปดูเบอร์4สแกนตัวกัน
เบอร์สามได้ยินไหมครับไปทำไมห้องตรวจตาครับ
ค่ะ
โอเค
ไปดู
โดนยิงแน่
แล้วแม่แล้ว
เอ้านายอำเภอขึ้นแล้วเหรอ ชิบหายแล้วอดเลย อืม เอ๊ะเบอร์7นี่โหวตมั่วเนาะ แปลกไง ถ้าซื้อเครื่องดื่มอันนี้สำเร็จ จะได้นายอำเภอแหม อืม
สแกนเจอไม่ได้
นี่ <laughs> พอดีเบอร์4เข้ามาใกล้ครับนึกว่าจะจ้วงครับผมก็เลยสวนไปก่อนเลยครับหนึ่งหมัดครับ
โอเคค่ะ
กำลังเล่นเปียโนครับ
<laughs> ไม่รู้แหละใครเข้ามาใกล้ยิงเลยเออ เอาแคนดี้แคนดี้ แคนดี้ เมื่อกี้ตัวสั่นเลยอะ <laughs> ล้ม แคนดี้พูดอะไรสักหน่อยดิเออ โอ้
โอเคครับเดี๋ยวก็โหวตเบอร์สามต่อเลยครับโดดท่อมาที่ห้องไฟฟ้า
โอเคครับดูดฝุ่นสามรอบครับยังไม่เสร็จเลยครับตอนนี้ครับ
เออเป็นคนดีที่มุดท่อได้ค่ะ
อยู่หน้าห้องไฟฟ้าค่ะกำลังวิ่งไปบาร์ แล้วก็เห็น เบอร์ น่าจะเบอร์5ปะ วิ่งอยู่แถวแถวหนูอะค่ะ
ไม่ครับผมอยู่ตู้กดน้ำนะครับ
อยู่ห้องรับแขก
เออยิงเบอร์4ที่ตู้กดน้ำครับ
อยู่
เบอร์สามออกมา
ห้องรับประทานอาหาร
เบอร์สองเป็น
ครับเบอร์
ครับ
วิศวะใช่ไหมแล้วเบอร์สามมุดท่อได้ใช่ไหม
สามออกมา
ใช่ไหมใช่ไหมโนบิ
ไม่รู้
แสดงว่าเบอร์สามเป็นหมาป่าแน่นอนเนี่ยจำงานนี้ฮะ
ใช่ครับ เขาอยู่ห้องตรวจ
ไม่ไม่ค่ะ หนูเห็น
สามรอบผ่านไป
น่าจะเป็นผู้ชายมั้งคะอยู่แถวแถวหนูหนูก็เลย วิ่งหนีค่ะกลัวเขาจ้วง
เบอร์ 10บอกว่าเบอร์สามมันโดดท่ออ่ะ แง่ แหม่ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เหลือคนเดียว อ้าว บัง เบอร์8เป็นเฉยเลย อ๋อเบอร์8หลุดพอดีจบเลย
ไปแล้วครับ
โอ้โห
ไปกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
5 นาที
โอ้โห โนบีเองเก่งไปดูเลยเขาออกห้องกันหมดแล้วเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่ละ
จับหมาออกเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
You are so heartless, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. You got me hoping, and you don't care. And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in a deep, and I can't fight it, I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep. And you know that it's all that I need. So don't leave me alone. La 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 la.